สวัสดีครับ บ่าว ตจว พาเลาะเบิ่งลำไย ลำไยหน่วยใหญ่แล้วพี่น้อง <coughs> เดือนกว่าๆก็สิได้เก็บแล้ว เริ่มหย่อนลงแล้ว ก่อนนี่ สิตั้งขึ้นชี้ฟ้านี่เริ่มเริ่มหย่อนลงมาหนักหน่วยมัน <coughs> เริ่มหนักหน่วยละ คือลักษณะจั่งซี้ก็หย่อนลงหนักหน่วย หนักหน่วยมัน จริงๆแล้วมันสิตั้งขึ้นข้างบนครับ ตอนนี้มันเริ่มหย่อนลงมา หนักหน่วย <coughs> ใส่หนัง ยังดำ หึ ยัง ตอนนี้ในกำลังดำ ในมันก็เริ่มดำแล้วมันก็สิเริ่ม เป็นนวลมีนวล มีเนื้อ อันนี้ก็เป็นตรงที่ ตั้งไฟแมงจร ครับ เปิดทุกวันไฟแมงจร แมงจรตั้ง แมงจรครับ อันนั้นเป็นไฟแมงดาอย่างเทิง <coughs> ไก่มันกินแมง เอามากับมาน้ำทั้งไก่ ทั้งไก่ทั้งหมา เคลียร์ทุกอย่างหัวหมดละ <coughs> สองนม กินข้าวอิ่มมังหันให้กินข้าว มันเคลียร์อย่างเดียว แข่งกันเคลียร์ อยู่หน้าสวนบ้านสวนครับ อีกเดือนกว่าๆก็ได้เก็บแล้วลำไย ท้องฟ้า มืดฝนครึ้มฝนฮ้อน นะครับฝนก่อนนี้มันมาถึงมาถึงมื้อนี้ สิได้ตั้งไฟแมงบ่ <coughs> ถ้าฝนตกก็บ่ได้ตั้งไฟแมง บรรยากาศทุ่งนา หน้าสวน ฟ้ามืด เสียงเขียดฮ้องเอิ้นฝนฮ้อนหลาย พี่น้อง อิหยังดำ ใหญ่ส่ำอ้ายล่ะ <coughs> กินเก่งกินเก่งคัก ใหญ่เร็วคัก ไก่ก็มานำหมาก็มานำครับ พาไปเบิ่งสมาชิกใหม่ ไก่น้อยก็ออกแล้ว ออกอีกรุ่นที่สอง ไก่ตีครับ ไก่ก็มานำ หมาก็มานำ สองหนุ่ม หนักหน่วยมันพี่น้อง กำลังเริ่มเป็นนวลล่ะในเริ่มดำเริ่มนวล เรียกพ่น พ่นหน่วยให้สีงาม <coughs> ไก่ครับไก่เริ่มหลายแล้ว ภายในบ่กี่เดือนครับ ไก่ก็ เริ่มไข่เริ่มฟักรุ่นที่สอง บรรยากาศอยู่บ้านสวนคือเก่าครับ อืม ล้างน้ำ ไปเบิ่งสมาชิกใหม่พี่น้อง สมาชิกใหม่ออกมาแล้ว สีขาวพี่น้อง ไก่สีเผือก ออกมาเป็นสีเผือก <coughs> เริ่มหากิน สีเผือกพี่น้อง สีไก่ สมาชิกใหม่ ครับ เครื่องไม้เครื่องมือพ่อบ่เฒ่า สองหนุ่ม สามหนุ่ม กับคน เขาอิ่มแล้วเขาก็เล่นกัน <coughs> ลำไย ไก่ หมาก็มาไล่ยามเราบ่อยู่ยามไปเฮ็ดงานก็หมาก็มาไล่พี่น้อง หว่านข้าวให้เต็มดินนะ ในบ้านก็มีดีเดะนี่ ฮะ อยู่ใต้หลังคาหน่วยงามพี่น้อง หน่วยลำไย หน่วยงามงาม สีเขียวกำลังเริ่มในดำเริ่มเป็นนวลแล้วพี่น้อง บรรยากาศบ้านสวน ขนของออกมาจากในห้องเดี๋ยวพาเบิ่งห้องนอนคนจนอีก <coughs> อันนี้โล่ง มันบ่ได้ฉาบพี่น้อง ขนของขนครัวออกมาข้างนอกขนเครื่องมือมาข้างนอกก็ ย้ายเข้ามานอนในห้องครับพี่น้อง ห้องนอนคนจน หน้าต่างทางนั้น ก็มี มันมืดในจักหน่อยครับ มีจอคอม นี่แหละครับ ห้องนอนของคนจน ขนเครื่องมือไว้ข้างนอกแล้วก็ ของก็เข้ามานอนในห้อง <coughs> ห้องนอนคนจน บ่มีแอร์มีแต่พัดลม อันนี้ก็ฮาวผ้า หกแหน่จักหน่อยดอกพี่น้อง อันนี้ก็ขันโตกเข้ากับ แก้ว เบิ่งส่ำนี้ล่ะ <coughs> อาย เบิ่งหลายอยากอายเพิ่น เฮ้ยพี่น้องป้องปาย บ้านสวนก็จั่งซี้ล่ะ พอได้เว้านำไก่นำกานำหมูนำหมา ครับ อยู่ผู้เดียวเงียบเหงาเว้ากับไก่กับกา กับหมูกับหมา ไม้นี่ก็ว่าสิไปเฮ็ด เถียงนาเฮ็ดเรือนอีกหลังหนึ่งอยู่บ้านสวนอยู่สวนน้อยพู้นน่ะ ขนออกไปชุดแรกเขาก็ไปลักเอาหมดละของพวกสังกะสีพวกหยัง ก็เลยชุดนี้เลยเอาเข้ามาไว้ อยู่ในบ้านสวน ซุมกองอยู่อยู่สวนน้อยลำไยน้อยก็เขาลักเอาหมดละ ใหญ่ส่ำอ้ายใหญ่ไวครับ นี่แหละครับบ่มีหมู่เว้าก็เว้ากับหมูกับหมานี่แหละ กับไก่แหน่ บ่าว ตจว พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับผม ดำสู้น้องบ่ได้แล้วเดะน่ะ น้อยกว่าน้องน้องใหญ่ ไปพู้นแล้ว บ่าว ตจว พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับผม